นี่ครับก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกาะอภากโรวัดท่าสมอ จังหวัดชัยนาทอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกแบบได้สวยงาม แล้วก็มีพุทธคุณมากมายนะครับ พุทธศิลป์สวยงามเปี่ยมล้นด้วยพุทธคุณนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสอนอพระเครื่องพบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็จะมาแนะนำและให้ชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกาะอภากโร วัดท่าสมอจังหวัดชัยนาท ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็เป็นเหรียญ ออกปี 59 นะครับ พิมพ์ใบขี้เหล็กนะครับ คลิปนี้จะให้ชมเนื้อเงินกับเนื้อทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้ผมเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ ลักษณะหลวงพ่อจะยืนถือไม้เท้าแบบนี้ครับเต็มองค์นะครับ แล้วก็จะมีแกะคำว่าหลวงพ่อเกาะอยู่ใต้ล่างนี่นะครับด้านล่างนี่นะครับ อันนี้หลวงพ่อเกาะจานให้นะครับสองข้างนะครับจะมีรอยจานหลวงพ่อเกาะเห็นอยู่นะครับนี่นะครับ ผมไปให้ท่านจานกับมือเองนะครับเมื่อปี59ท่านยังนั่งจานให้อยู่นะครับ นี่ผมไปรับเองกับมือเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ หูตันนะครับ ไม่มีห่วงนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีแกะคำว่าวัดท่าสมอแล้วก็จะมีอักขระเลขยันต์ของหลวงพ่อตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นี่ครับสมอนะครับก็คือสัญลักษณ์ของวัดท่าสมอนะครับ ด้วยเลเซอร์นะครับ ลันเลขนะครับ ด้วยวิธีเลเซอร์นะครับ จำนวนสร้างไม่ถึง100นะครับ นี่นะครับ ผมมีหมายเลข59หมายเลข13นี่ครับด้านหลังก็จะมี แกะคำว่าม.1นะครับตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรีนะครับจังหวัดชัยนาทร.1นะครับทับ2559นะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อีกองค์ก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนี่จะเห็นรอยจานนะหลวงพ่อจานให้ผมนะครับ นี่นะครับนี่คือเนื้อเงินนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ สร้างน้อยมากนะครับมีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้จะมีสร้างเนื้อทองคำเนื้อเงินและก็เนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ครับยืนเทียบกัน นี่ผมเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ เนื้อเงินนะครับ จมูกโด่งนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเกาะ อาภากโรวัดท่าสมอรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ในกลุ่มผมไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เนื้อเงินที่จะมาลงนะเห็นจะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เทียบให้เห็นเลยนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่รันเลขนะครับ นี่ สร้างน้อยนะครับ กับลูกศิษย์ของหลวงพ่อมีมากมายนะครับ มาชมเนื้อทองเหลืองครับ นี่นะครับ แตกต่างกับเนื้อเงินนี่คืออันดับแรกคือจะแตกต่างกันที่หูห่วงจะเจาะนะครับเรามีห่วงร้อยอยู่นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็แกะเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ ต่างกันตรงที่ไม่มีโค้ดสมอกับรันเลขนะครับ จำนวนสร้างทางวัดไม่ได้แจ้งไว้ว่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ทางวัด สร้างมาก็ ให้ลูกศิษย์ที่ไปทำบุญนะครับ ก็สามารถไปทำบุญที่วัดนะ ตอนนี้ผมก็ยังเห็นว่ามีอยู่นะครับ แต่มีไม่มากแล้วนะครับ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ผมก็ได้มา5องค์นะครับ เพราะว่า เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งที่ ออกแบบสวยงามนะครับ ยิ่งเนื้อหลักๆ เนื้อทองคำผมยังไม่ได้เลยนะครับ ได้แค่เนื้อเงินมานะครับ นี่นะครับ แต่ก็ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ หลวงพ่อบอกว่า ทุกเนื้อทุกรุ่นที่หลวงพ่อเสกนะครับ มีพุทธคุณเหมือนกันหมดนะครับ นี่นะครับ เพราะหลวงพ่อท่านเมตตาอยู่แล้วนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ครับเทียบกัน2องค์นะครับ ด้านหน้านะครับ จะเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ หูห่วงจะถูกเจาะนะครับ แล้วก็ร้อยด้วยห่วงนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ จะไม่มีโค้ดสมอกับ รันเลขนะครับ ต่างกันเนื้อเงินนะครับ นี่ครับก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกาะอภากโรวัดท่าสมอ จังหวัดชัยนาทอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ออกแบบได้สวยงาม แล้วก็มีพุทธคุณมากมายนะครับ พุทธศิลป์สวยงามเปี่ยมล้นด้วยพุทธคุณนะครับ ท่านใดที่ สนใจ อยากได้บูชานะครับ โดยเฉพาะเนื้อทองเหลืองทางวัดก็ยังมีอยู่นะครับ ส่วนเนื้อเงินก็สามารถติดตามกลุ่มบารมีหลวงพ่อเกาะได้นะครับ ของผมนี่ก็เก็บไว้บูชาให้ลูกนะครับ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ